ขณะนี้กำลังนะครับกำลังประกอบเฟืองท้ายนะครับ Mazda CX-5 นะครับวีระคาร์เซอร์วิสนะครับ นี่เป็นขั้นตอนการประกอบเข้านะยกเข้านะครับ เฟืองท้ายหอนนะครับ คัปปิ้งหอนซ่อมได้ แต่เฟืองท้ายหอนนี่ต้องดูนะครับ ถ้าลูกปืนตกเบ้านี่เฟืองท้าย เสียไปแล้วนะเสียไปแล้วหน้าเฟืองเสียไปแล้ว นอกจากบายศรีก็เดยหมูชนกันนะครับ ลูกปืนตกเบ้านะครับบายศรีเดยหมูชนกันนะครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนยกลูกเลยนะครับ Mazda CX-5 นะครับ วันเดียวเสร็จรอรับได้เลยนะครับ อันนี้กำลังประกอบอยู่นะประกอบเดี๋ยวยกเข้าได้เลยนะครับรอรับได้เลยวันเดียวเสร็จนะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ เป็นกันบ่อยๆนะมากันเรื่อยๆครับอาการเฟืองท้ายหอนนะครับ เป็นกันเรื่อยๆนะครับ โทรศัพท์ 0809314252 ครับ งานด่วนงานไวนะวันเดียวเสร็จอะไหล่มีพร้อมนะครับรอรับได้เลยนะสนใจโทรสอบถามแจ้งอาการนัดหมายเข้ามานะครับ นัดหมายเข้ามานะครับ จะได้เตรียมนะเตรียม จัดคิวเตรียมอะไรนะครับ เตรียมช่างนะเตรียมอะไรเตรียมบุคลากรให้พร้อมนะจัดคิวให้พร้อม วันเดียวจะได้เสร็จนะครับวันเดียวเสร็จนะครับ รอรับได้เลยนะวีระคาร์เซอร์วิสครับ